วันนี้เอพามาพบกับเจ้า BMW X1 คันนี้นะครับเป็นรุ่น M Sport ด้วยนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งหล่อๆ M Sport รอบคันจากโรงงานเลยนะฮะ คันนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะประหยัดน้ำมันเขาเคลมมาว่าสูงสุดได้ถึง 18 กิโลลิตรเลยนะฮะทำแรงม้าสูงสุดถึง 190 แรงม้ากันเลยครับเดี๋ยวเอพาไปดูโดยรอบของตัวรถกันนะฮะ ด้านหน้านะครับกระจังหน้าหล่อๆ สไตล์ M Sport นะฮะแล้วก็มาพร้อมกับไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์นะฮะ Daytime นะครับเป็น LED นะล้อคันนี้ก็เป็นล้อ M Sport นะครับเป็นลายแบบ Double Spoke นะฮะมาพร้อมกับล้อที่มีขนาด 18 นิ้วเลยนะฮะ สัญลักษณ์ M นะฮะตรงนี้ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะฮะ ในส่วนของไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะฮะเส้นสายแบบนี้เลย ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ โหตรงนี้ลูกค้ายังไม่แกะพลาสติกออกเลยนะฮะ เรียกว่า ดูแลดีจริงๆนะฮะ ภายในห้องโดยสารนะครับมาพร้อมกับเบาะนะฮะดีไซน์สปอร์ตนะครับเป็นแบบหนังแท้นะครับดาโกต้านะฮะ สีน้ำตาลนะครับเข้มดู luxury sport นะฮะ
Wow.
เบาะด้านหน้านะครับก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะฮะแล้วก็ฝั่งผู้ขับขี่นะครับก็มี memory นะครับบันทึกตำแหน่งได้ถึง2ตำแหน่งด้วยกันเลยพวงมาลัย M Sport เป็นแบบ multifunction นะครับปรับเพิ่มลดนะครับ Paddle Shift บนพวงมาลัยนะฮะ
สำหรับคันนี้นะครับ เลขไมล์ของเขาวิ่งมาเพียง 110,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองครับ
รถนะครับปี 18 นี้ถือว่าวิ่งมาไม่เยอะเลยนะฮะมาพร้อมกับกล้องถอยแล้วก็เซ็นเซอร์ให้รอบคันอีกนะฮะแอร์นะครับก็แยกอิสระระหว่างผู้นั่งแล้วก็ผู้ขับขี่นะครับเกียร์เป็นแบบไฟฟ้านะครับและคันนี้นะครับมาพร้อมกับตัว Navigator ให้ด้วยนะในส่วนของรุ่น M Sport ปุ่มฟังก์ชันการขับขี่ได้ตามต้องการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Eco นะครับ Comfort หรือว่า Sport นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเอไปสรุปให้ฟังกันอีกทีดีกว่าว่าราคาเขาเท่าไหร่นะฮะ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับคันนี้นะครับลูกค้าเก่านะไปซื้อ SI เพิ่มมาทำให้ลูกค้านะครับอุ่นใจได้ถึงปี 2571 เลยนะครับเรียกว่าอุ่นใจกันยาวๆนะครับกับตัว SI จากศูนย์ BMW นะฮะ เป็นปี 2018 นะจดทะเบียน 2019 นะครับบอกได้เลยว่ารีบๆเลยนะครับอยู่ไม่นานแน่นอนนะโทรเข้ามาได้เลยที่ BIGAPPLE CAR ของเรานะครับ